สนับสนุนโดย
ครีม 91E ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม 91E
High Balance รักตัวเองมาก ๆ นะ โทรสั่งได้เลยที่ 02 217 1888
ปล่อยเพลงใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอินดี้หนุ่มเสียงหวานบิ๊กไบค์ สายลำกับเพลงที่มีชื่อว่ามันจบแล้วที่นอกจากเพลงนี้จะเป็นเพลงที่2กับการทำงานในบ้านหลังใหม่อย่างลายไทยเรคคอร์ดแล้วยังมีความพิเศษกว่านั้นอีกแต่จะพิเศษแบบไหนต้องไปฟังกันค่ะ
ล่าสุดครับกับซิงเกิลใหม่ของบิ๊กไบค์ สายลำครับชื่อเพลงว่ามันจบแล้วนะครับกับบ้านหลังใหม่ลายไทยเรคคอร์ดเป็นซิงเกิลที่2นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมถือว่าเป็นพิเศษนะครับในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ4 ปีของคนเรียบเรียงแล้วก็คนที่แต่งเพลงกะฮักคือเก่ารวมไปถึงคนร้องเพลงกะฮักคือเก่าด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบ4 ปีก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามเพลงนี้กันเยอะๆนะครับ MV เพลงมันจบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานอีกครั้งหนึ่ง ของบิ๊กไบค์ สายลำนะครับในการเขียนบทด้วยแล้วก็กำกับเองแล้วก็มีการถ่ายทำโดย ให้ทีมเดิมที่เคยถ่ายทำเพลงกะฮักคือเก่ากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนื้อหาของเพลงก็เกี่ยวกับชีวิตของคนทำงานในรูปแบบ บ้านๆนะครับก็คือทำงานโรงงานนะครับก็คือเหตุการณ์ชีวิตเนี่ย ก็ถือว่าอิงจากตัวเองประมาณสัก น่าจะเกิน 50% นะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความอกหักความรักของคนที่ทำงานโรงงานนะครับก็ไม่แตกต่างกันอยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามเพลงใหม่ของบิ๊กไบค์ สายลำนะครับกับ MV เพลงมันจบแล้วครับติดตามได้ที่ ลายไทย Official Channel นะครับแล้วก็แฟนเพจของลายไทย เรคคอร์ดด้วยนะครับ
วาสนาให้เฮาเกิดมาบ่ได้ร่วมกัน
แหมอ้อนขนาดนี้จะไม่ให้ติดตามได้ยังไงจริงไหมคะคุณผู้ชม
ให้อ้ายบ่มี มือนั้น ให้เฮาบ่ได้เคียงคู่
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย